กราบนมัสการปู่
กราบนมัสการจ้า
เจริญพรเจริญพร
นมัสการเจ้าค่ะ
จังไดน้อ
ตามแนวทางคือเก่าล่ะปู่
งวดที่แล้วครับ เขาแตะเลขวิ่งเนาะ
ครับ
แสดงว่าพลาด เลขวิ่งมันจับคู่กันมา กันเป็น เลข เป่ามันบ่ใครได้ดอก
คันมันเป่า
คันมันเป่า
มันมักสิหลุดบ่ปู่
มักสิหลุด ถือว่าเลขเป่าบ่ผ่าน แต่ก็ได้ทางอื่นอยู่ เลขเป่านี่ก็ได้ 441 144นั่นก็ได้จากใบไม้
อืม
ได้จากใบไม้
โอ้ได้เลขใบใหม่ติปู่
เลขใบไม้ แต่เลขน้ำมนต์ก็เลขน้ำมนต์นี่ก็เข้าตัวหน้าเบิดเนาะ เลขน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์ก็ไปเข้าตัวหน้าติปู่
563เลขน้ำมนต์ เลขน้ำมนต์มันบ่หลุดจักงวดดอกแต่ว่ามันสิอยู่หน้าอยู่หลังก็บ่ รู้จักมัน
กำหนดมันบ่ได้ติ
กำหนดมันบ่ได้ เพราะว่าคันบ่แม่นเลขเป่าก็มันเต็มที่อยู่
จ้า
ยอมแพ้แต่เลขเป่า
ยอมแพ้เลยติปู่คันเลขเป่า
ยอมแพ้เลยเลขเป่า ก็หลายสำนักหลายหยังก็หลุดไปอยู่ดอก บ่แม่นแต่เฮาดอก
โอ้หลายปู่
มันก็บ่รู้จัก
หลุดไปเบิด
หลุดไปหมด
มันเลขเป่ามันเลยหลุด
เนาะมันก็บ่รู้จักเนาะคันว่ารู้จักว่ามันสิมาแท้
มันก็มีผู้ใดฮู้เนาะปู่เนาะ
เป็นเลขคำนวณเบิ่งซื่อๆเป็นเลขคาดคะเนว่า มันสิมาบ่มันสิ ถูกบ่ ซื่อๆ เป็นเลขใจมักซื่อๆเขียนลงไปก็ได้
ครับ
จะคาดว่าสิเนาะปูเนาะ
คาดคะเนซื่อๆ คิดว่ามันสิมาตัวนี้ล่ะบ่ซั่น มันบ่มาก็จำเป็นล่ะเนาะ
มันบ่มาให้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะปู่
ก็เอาใหม่
เริ่มต้นที่ล็อกข้ามเศียรบ่ปู่มื้อนี้
มานี่ก็เริ่มต้นข้ามเศียรคือเก่านั่นล่ะ
ล็อกข้ามเศียรเหมือนเดิมนะครับ
ข้ามเศียรคือเก่า นี่ข้ามเศียรก็มี3074
ล็อกข้ามเศียร
ล็อกข้ามเศียร
ล็อกข้ามเศียร วาดรูปสามเหลี่ยมนำเด้อ มีตัวใดแน่ปู่
3074เลขอยู่บนก็คือ581
อยู่บน581
เลขอยู่ซ้ายมือก็คือ692นะ
581
ส่วนเลขวิ่งก็581
วิ่ง581
งวดที่แล้วมันเข้าแต่3
อยู่ซ้ายมือตัวใดก่อนครับปู่
นะ
อยู่ซ้ายมือตัวใดก่อนครับ
0874
อยู่
อ๋อ 0874
0874
08
สายมือเฮา
0374เลข4ตัว
โอ้
0
3074 บ่มัน8
3074 3074
ตาบ่ดีเบิ่ง
38
แล้วก็เลขอ
378
ให้เพิ่นฟังเบิ่งเอาผู้เฒ่าตาบ่ดี
ยู่ซ้ายมือก็คือ 692 692ส่วนจับไปวิ่งก็คือ581
3074
692 692 692
692ส่วนจับคู่ให้ก็คือ
เขียนเลขวิ่งมัน
3 4
581
34
หาเด่นนะ มัน 381นี่
3 4 3 7 3 0แล้วก็04 30
3431
34 37 30แล้วก็04ส่วนตัวกันก็คือ78
กันที่78
ตัวกัน78 79
สองตัวมาปู
สองตัว ตัวกัน
78 79
78 79นี่ตัวกัน แล้วเน้นไปที่04
เออได้ยินแล้ว
เน้นไปที่04
04
ตัวกัน เขียนกันไว้นำ
กัน
กันสองคู่ กัน78 79 ก็งวดนี้ก็มีเลข6คู่ เลข6คู่ที่ลงให้
ลงใหายหกหางบ่ปู
6หาง
ตัวเด่นก็มีอยู่สี่คู่
ตัวเด่นก็มี
ตัวกันสองคู่
ตัวกัน2คู่
วิ่ง 531
581
เลขวิ่ง581 581ก็ งวดก่อนเน้นไป มันบ่เข้าเนาะมันเข้า3ตัวเดียว วันนี้ก็เน้น8
581เต็ม581
ตัววิ่ง581
581
เลขสามตัวแม่คอยเคียง
นี่ตัวได้เก่งกว่าหมู่ครับ
ก็คิดว่า8
8
คิดว่า8จักสิแม่นบ่แม่นเด้ออันนี้ปู่มัก8
เป็นเลขมากปูที่
เป็นเลขมักซื่อๆ8
คือเด่นคือ8เนาะปูเนาะ
เด่นคือ8
มันอีหลี
ส่วนล็อกเงินล้านอีกเด้อบัดนี้ล็อกเงินล้าน
เดี๋ยวปูเอาที่ละล็อกปูเอานี่ก่อน
ทีละช็อต
ล็อกข้ามเศียรก่อน
ทีละช็อต
ครับล็อกข้ามเศียร
นอกข้ามเศียร
ล็อกข้ามเศียรก็มี เลขที่จับปู่จับคู่ให้ก็มี3 4 3 7 3 0 3 4 3 7 3 0 0 4เน้นๆไปที่04นี่ตัวกันก็คือ78 79
78 79
เน้นไปที่8เลขวิ่งมี5 8 1จะเน้นไปที่8
เน้นไปที่8
ขออนุญาตปูขอเบิ่งอันนี้นะครับ
หรื อมันสิมา1สิก็บ่รู้จักมัน
เดี๋ยวแต่มันสีมามาปู
<laughs> แล้วแต่มันสิมาแต่ว่า
จักมันสิไปอยู่ไส
ก็
ดำที่ปู
มื้อนี้เขาเจ้าก็เข้ามาให้พอดีเป็นยังบุญยังคุณ ทั้ง FC ทั้ง แอดมินเพิ่นเข้ามา มันก็ได้ออกคลิป
กลางคน
ผู้ถามหาแล้วก็สิได้เห็นละบัดนี้
ผู้สำหรับแนวทางล็อกข้ามเศียรงบหน่อยทุนหน่อยตัวไหนครับ
งบหน่อยทุนหน่อยก็04นั่นแหละ กับตัวกันนั่นเด้อ ตัวกัน
ตัวกัน ตัวกันตัวได้ครับ
ตัวกันก็มี78 79หั่นล่ะตัวกัน
มี04
04ตัวเดียว
ตัวเดียวครับ สำหรับ งบหน่อยทุนหน่อยนะครับ
ใส่เบิดมีเลยเด้อ
ใส่เบิดนี่เลยบ่ครับ
เออใส่เบิดมีเลย
ตัวใดล่ะปูตัวใดหมดมีปู
04กับ7ตัวกันนั่นละ04กับตัวกัน
แต่ว่าบ่ให้ไปขายให้ขายหน้า
บ่ให้ยืมหนี้ยืมสินบ่ได้ไปกู้ก้อนธ.ก.ส.เด้อ
ตัวกันมีสองคู่
มีสองคู่
78กับ79
ผู้คิดว่าจังซั่นล่ะ
ครับ
จักมันสิแม่นบ่แม่น ทุ่ม งบหน่อยทุนหน่อย
เอา04กับตัวกันบ่ปู
04กับตัวกัน ตัวเน้นๆก็04
เน้นๆ04ว่าซั่นพี่น้อง FC ครับ
ตัวเดียว
เน้นตัวนัก
ค่ะ
ครับ